ตอนที่สองรักแรกแรกรักไปไหนต่อเหรอเก้า เสียงทุ้มต่ำที่ดังมาจากทางด้านหลังทำให้ฉันซึ่งกำลังยืนมองหารถแท็กซี่อยู่บริเวณหน้าโรงแรมต้องหันกลับไปมองเจ้าของประโยคคำถาม ร่างสูงสมส่วนในชุดสูทสั่งตัดเนื้อดีกำลังสาวเท้ายาวๆเข้ามาหาใบหน้าคุ้นตาที่ดูหล่อกว่าแต่ก่อนคลี่ยิ้มเล็กๆมาให้ดวงตาสีดำสนิทซาวกับท้องฟ้ายามรัตติกาลไร้ซึ่งแสงเดือนดารา ไม่ว่าจะมองศพครั้งไหนก็ทำให้ใจสั่นไหวได้เสมอวินสาวเท้ามาหยุดอยู่ใกล้ๆกันก่อนยกมือทั้งสองข้างเท้าเอวเอาไว้สีหน้าเขาดูเหน็ดเหนื่อยเล็กน้อยคล้ายผ่านการทำอะไรบางอย่างที่ต้องออกแรงมา คงไม่ได้วิ่งตามฉันมาหรอกนะ นายตามฉันออกมาเหรอแทนที่จะตอบคำถามแต่ฉันเลือกที่จะถามเขากลับด้วยความสงสัยอ่าฮะหมดธุระพอดีไม่รู้จะอยู่ต่อทำไมแล้วตามฉันมาทำไม ฉันไม่ใจดำขนาดปล่อยเพื่อนให้เศร้าอยู่คนเดียวหรอกนะ ดูก็รู้แล้วว่าวันนี้เธอฉายเดี่ยวหรือว่าเอาใครมาด้วย ใบหน้าคมคายหันมองรอบข้างอย่างสำรวจแต่เมื่อไม่พบใครที่เข้าเขาว่าเป็นคนรู้จักฉันวินจึงหันกลับมามองกันอีกครั้งฉันมาคนเดียวว่าแล้วเชียว เธอมันเจ้าแม่สายสตรองของจริงแล้วทำไมไม่อยู่ดูแลเพื่อนรักนายล่ะเลือดอาบขนาดนั้นไม่ห่วงหน่อยเหรอ ฉันนึกถึงภาพเมลที่หัวแตกเลือดไหลโชกเพราะถูกขวดไวน์ฟาดอย่างเต็มแรงก็นึกสะใจอีกครั้ง จึงคลี่ยิ้มขบขันกับตัวเองออกมาอย่างไม่ปิดบังจนคนตรงหน้าระบายยิ้มตามมันสมควรโดนแล้วล่ะไม่คิดเลยจริงๆว่ามันจะทำกับเธอแบบนี้จู่ๆรอยยิ้มบนริมฝีปากหยักก็จางหายไป และความรู้สึกคล้ายโกรธเคืองก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาแทนนายไม่รู้เรื่องเลยเหรอเป็นเพื่อนสนิทกันนี่เมลไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยหรือไง ฉันเพิ่งกลับมาไทยได้แค่สามวันเอง ไอ้เมลมันโทรไปบอกให้มางานแต่งตอนแรกเข้าใจว่ามันแต่งกับเธอแต่พอมาถึงได้รู้ว่าไม่ใช่จะเข้าไปถามก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะมันยุ่งอยู่กับการรับแขกก็เลยว่าจะรอคุยตอนจบงานพอดีเธอมาไขความกระจ่างให้ซะก่อน อ๋อฉันรู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่วินดูไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ก็พอเข้าใจได้เพราะเขาไปเรียนต่อต่างประเทศตั้งแต่จบมัธยมปลาย ทำให้เกิดระยะห่างระหว่างเราจนการติดต่อสื่อสารก็ขาดช่วงไปโดยปริยาย แต่หลักๆแล้วสาเหตุของความห่างเหินไม่ได้มาจากการที่เขาหนีไปเรียนเมืองนอกหรอก มันเป็นเพราะเรื่องไร้สาระที่เกิดขึ้นก่อนเขาจะไปต่างหาก และเรื่องนั้นก็ทำให้ฉันตัดสินใจคบกับเมลด้วย เรื่องไร้สาระที่ว่าก็คือ ความรักระหว่างเพื่อนสนิท แถมยังเป็นรักสามเศร้าอีกต่างหาก เมลชอบฉันแต่ฉันดันชอบวินส่วนวิน ฉันไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกันแน่ เขาปฏิบัติกับฉันพิเศษกว่าผู้หญิงคนอื่น อาจเพราะเราเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันด้วยหรือเปล่า เขาเลยดูแลใส่ใจฉันมากกว่าใครและเพราะได้รับอะไรที่มันมากกว่าคนอื่น จึงทำให้เผลอคิดไปเองว่าเขาก็คิดแบบเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีเพียงฉันที่คิดไปเองฝ่ายเดียว เพราะวันที่นัดเขามาเจอเพื่อขอคำตอบในความสัมพันธ์ เขากลับส่งเมลมาแทน หลังจากนั้นไม่ถึงสามวันวินก็บินไปต่างประเทศโดยไม่ลากันสักคำ มันเป็นอะไรที่รู้สึกแย่มากๆ ฉันคิดว่าเขาคงรังเกียจที่รู้ว่าฉันคิดกับเขาเกินเพื่อน เพราะไม่งั้นทำไมแค่คำบอกลาแค่คำเดียว ถึงไม่มีให้กันสักหน่อยละจริงไหม แล้วเธอ เป็นไงบ้างล่ะ วินคงเห็นว่าฉันเงียบไปและดูเหม่อเหม่อจึงพยายามจะชวนคุยต่อเพื่อให้บรรยากาศดูไม่อึดอัด ก็ตามสไตล์คนโดนหักหลังนั่นแหละ แต่อาจจะหนักกว่าคนอื่นหน่อย เพราะฉันโดนทิ้งก่อนถึงวันแต่งงานของตัวเอง ทั้งๆที่เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว แม้กระทั่งการ์ดก็แจกแล้วจนหมด นึกถึงเรื่องนี้แล้วก็เครียดผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว แต่ฉันกลับไม่กล้าบอกใครเลยแม้กระทั่งแม่ของตัวเอง วินคือคนแรกที่รู้เรื่องงานแต่งของฉันล่ม อีกแค่สามเดือนจะถึงวันงานฉันจะจัดการปัญหานี้ยังไงดี ดีนะที่ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าบ่าวของฉันคือใคร ตอนแรกก็น้อยใจนะที่เมลไม่ยอมให้เล่าให้ใครฟังว่าเราคบกัน เพราะเขาเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ยิ่งช่วงหลังๆมานี้ทุกเพลงที่ถูกปล่อยออกมาเป็นกระแสจนฮิตติดชาร์ต ความสัมพันธ์ของเราก็เลยเป็นความลับมาตลอด แม้กระทั่งครอบครัวของทั้งสองฝ่ายยังไม่เคยถูกพาไปทำความรู้จัก บนการ์ดแต่งงานก็มีเพียงอักษรย่อของชื่อเล่นบ่าวสาวเท่านั้น ดูลึกลับสุดๆพรีเวดดิ้งก็ถูกถ่ายแบบเบลอๆให้เดากันเอาเองว่าเป็นใครมีชัดอยู่รูปเดียวแถมยังไม่ให้ฉันเอาไปอวดใครอีกนะ เมลบอกว่าจะจัดงานแถลงก่อนถึงวันแต่งงานของเรา แต่ดูท่าแล้วน่าจะได้จัดแถลงข่าว โดนแฟนเก่าตีหัวกลางงานแต่งที่จัดขึ้นกับแฟนใหม่ซะมากกว่า นึกแล้วก็งงตัวเองเหมือนกัน ว่าฉันทนคบกับไอ้ผู้ชายเฮงซวยจอมเห็นแก่ตัวคนนี้มานานตั้งแปดปีได้ยังไงอย่างว่าแหละเนอะแฟนคนแรกอะไรก็ดูหน้ามืดตามัวไปหมดพอถูกทิ้งถึงจะมาได้สติว่าที่ผ่านมามีแต่ฉันที่อินอยู่ฝ่ายเดียวทั้งๆที่เขาเป็นคนมาสารภาพรักและขอคบก่อนแท้ๆไอ้ประโยคที่ว่าผู้หญิงเริ่มจากศูนย์ส่วนผู้ชายเริ่มจากร้อยนี่ไม่เกินจริงๆด้วยไม่รู้ว่าในงานมีใครถ่ายรูปหรือวิดีโอไว้หรือเปล่า บางทีอาจมีนักข่าวอยู่ในงานก็เป็นได้ฉันก็ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลยอารมณ์ตอนนั้นมันโมโหเกินกว่าจะไตร่ตรองอะไรให้ดีก่อนถ้าเรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาทุกคนได้รู้แน่ๆว่างานแต่งฉันพังพินาศไปแล้ว อีหนับก้าวโดนเทก่อนงานวิวาแถมอดีตเจ้าบ่าวก็ชิ่งหนีไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นรู้ถึงไหนอายถึงนั่นโอย เครียดเธอจะเอายังไงต่อตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกฉันเหนื่อยมากแล้วก็เครียดมากด้วยอยากพักอยากปลดปล่อยและก็อยากระบายฉันหลับตาลงพร้อมถอนหายใจออกมาด้วยความเหนื่อยใจเต็มพิกัด ก่อนยกมือขึ้นคลึงขมับตัวเองเบาๆงั้นไปกันเถอะยังไม่ทันได้ตั้งหลักอะไรจู่ๆวินก็คว้าข้อมือข้างที่ฉันกำลังนวดศีรษะตัวเองและฉุดรั้งให้เดินตามเขาเสียอย่างนั้น อะไปไหนฉันละล่ำละลักถามด้วยอาการเหวอเหวอเพราะกำลังตื่นตกใจแต่สองขาก็เดินตามแรงจูงไปอย่างไม่คิดต่อต้านไปสนุกกันดวงหน้าหล่อไร้ที่ตีเอี้ยวกลับมาตอบคำถามพร้อมยิ้มจนตาหยีให้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สิ่งที่กำลังสงสัยกระจ่างขึ้นแม้แต่น้อยไปสนุก วันนี้ฉันจะทำให้เธอมีความสุขจนลืมความทุกข์ที่ผ่านมาเลยเชิญขึ้นรถมาได้ครับเจ้าหญิง เป็นจังหวะที่เราทั้งคู่เดินมาถึงรถสปอร์ตคันหนึ่งพอดีเดาว่ามันน่าจะเป็นของผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเพราะเขากำลังเปิดประตูและผายมือเชื้อเชิญให้ฉันขึ้นไปนั่งทางฝั่งข้างคนขับขอบคุณค่ะ แม้ไม่รู้ว่าวินจะพาฉันไปไหนและจะทำอะไรต่อหลังจากนี้ทว่าฉันกลับเลือกที่จะทิ้งความสงสัยทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลังและปล่อยตัวปล่อยใจตามเขาไปอย่างว่าง่ายตอนนี้ฉันกำลังสับสนและไร้ที่พึ่ง หันไปทางไหนก็มืดแปดด้านและไม่ต้องการจะคิดอะไรอีกแล้วสมองมันล้าและหัวใจก็อ่อนแอเกินกว่าจะออกไปต่อสู้กับอะไรได้อีกขอแค่ช่วงนี้ให้ฉันได้มีความสุขเล็กๆบ้างก็พอหวังว่าเขาจะเข้ามาเติมความสุขให้ได้ แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็เกินพอแล้วรบกวนหน่อยนะวินถ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย